ครับ
ค่ะวันนี้ค่ะ มาเปิดตัวพรีเซนเตอร์กับพรีเซนเตอร์ใหม่ของโคคาโคล่า
ครับผมก็ปีนี้ก็ยังอยู่กับโคคาโคล่าเหมือนเดิมครับผมเป็นครอบครัวโค้กนะครับ กับที่นี่เลยพาร์คพารากอนนะครับ กับงาน Tastival นะครับผมของโค้กไม่ว่าจะเป็นโค้กซีโร่โค้กซีโร่กลิ่น lime แล้วก็มีโค้กครีเอชั่นด้วยนะครับผม
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะตัวใหม่
ซาบซ่าสดใสสดแซ่บ ก็จะกินแล้วสดชื่นครับผมอย่างโค้กซีโร่เนี่ยคนก็คงได้ลองอยู่แล้วเวลาดื่มก็รู้สึกสดชื่นครับผมแล้วก็ 0% น้ำตาลด้วยครับส่วนตัวโค้กซีโร่กลิ่น lime เนี่ยก็จะเป็นตัวใหม่ของทางโค้กครับที่จะมีกลิ่น lime เข้าไปให้ความสดชื่นเพิ่มขึ้นเข้าไปด้วยครับผม
ซัมเมอร์นี้ก็คือต้องมีใช่ไหมคะ
ต้องมีของมันต้องมีครับ
กับ
อะไรนะครับ
โค้กแล้วมันสดชื่นยังไง
มันก็เหมือนเรามีความรักอะพี่ แบบเวลาเรามีความรักแบบอยู่ใกล้ๆเขาเราก็สดชื่น
ซัมเมอร์นี้ยังไงก็คือต้องโค้กใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมซัมเมอร์นี้ยังไงก็ต้องโค้กครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมมาที่นี่เลยที่พาร์คพารากอนนะครับผมงานโค้ก Tastival เนี่ยก็ยังจัดอีก 3 วันเลยครับ
วันนี้ความพิเศษที่มานอกจากว่ามีเพลงใหม่
ครับ
มาโชว์ที่แรกด้วย
ใช่ครับ
เพิ่งปล่อยไปแต่ว่าเมื่อกี้คือเสียงร้องแบบโอ้โหกระหึ่มมาก
ขอบคุณครับก็ดีใจครับเหมือนว่าแฟนๆก็ให้การ support อย่างดีมากครับ ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเหมือนเพิ่งปล่อยแค่แบบยังไม่ถึงวันเลยอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆร้องกันได้แล้วครับผมดีใจครับดีใจมาก
เมื่อกี้นี้เพื่อเข้ากับความซาบซ่าของโค้กก็คือตอนโชว์ก็มีตื่นนิดหน่อย
ๆคือพี่คือรถไฟฟ้ามันวิ่งเร็ว มันเป็นเรื่องของลม พอลมมันมาปุ๊บมันเฮ้ยอย่างเงี้ย พี่ก็ต้อง save ตัวเองอ่ะ คือแบบมันเป็นเรื่องของแบบทิศทางลมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งใจพี่ อะไรนะครับ อากาศก็มีส่วนแบบช่วงนี้มันร้อนมากพี่ก็อาจจะเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่แบบระบายความร้อนอย่างเงี้ย จะเป็นลม
เมื่อกี้แฟนคลับไปลงแทนแล้วนะคะ
ครับ
พูดถึงการทำงานเพลงนี้หน่อยค่ะที่กำลังปล่อยออกมาแล้วเป็นยังไง
เพลงเสนอตัวใช่ไหมครับผมก็เป็นซิงเกิลใหม่ของพีนี่แหละครับก็ เป็นการ comeback ในรอบ 6 เดือนครับผมกับซิงเกิลเสนอตัวก็ได้พี่ไฮครับมาเป็น produce ให้แล้วก็ Executive Producer ก็ยังเป็นพี่เบลเหมือนเดิมครับผม
เปิดมาก็คือปังตลอด
ปังหรือเปล่าไม่รู้ไงแต่ว่ารอดู feedback จากแฟนๆอยู่ครับผม
วันเดียวร้องกันได้ขนาดนี้คือเรียกว่าปังแล้ว
ดีใจครับดีใจมากๆก็ขอให้แบบว่าปังๆขึ้นไปอีกละกันครับ
อะค่ะคอนเซ็ปต์ความเป็นมา เป็นไปอะไรอย่างนี้เล่านิดนึงค่ะ
ก็คอนเซปต์ของเพลงก็อย่างเพลงเสนอตัวใช่ไหมครับ คือตอนแรกทางทีมกับพีเนี่ยต้องการที่จะทำเพลงที่มันมี movement มากขึ้น มีจังหวะมากขึ้น เพราะว่าเราทำเพลงมาหลาย ๆ แบบแล้ว ในมินิอัลบั้มเนี้ยเพลงนี้คือเพลงที่ 4 ครับผม ไม่ว่าจะเป็นFireboy ที่คนได้ยินกัน มีลังเล มีเส้นเรื่องเดิมใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเพลงช้าแล้วก็medium แต่ว่าเรายังขาดเพลงเร็วอยู่ ซึ่งก็เลยรู้สึกว่าการ comeback รอบเนี้ยเรา comeback กับเพลงที่มันมี beat มีจังหวะมากขึ้นดีกว่า แล้วก็ในคอนเซปต์เสนอตัวก็คือเหมือนในเนื้อร้องเลยเนี่ยแหละครับผมก็เหมือนแบบว่าเหมือนเราแบบอยากเสนอตัวไปดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราแบบไปเจอแบบคนที่เรารักเราก็อยากจะเข้าไปคุยกับเขาครับผม
แต่ที่นอกเหนือจากเรื่องของตัวเพลงกับ MV กับชุดต่าง
ก็เป็นชุดง่ายๆเหมือนเดิมเป็นชุดง่ายๆเหมาะกับอากาศประเทศไทยครับผมก็ได้พี่แนนครับพี่แนนนิสมาทำ styling ให้ครับผมก็รู้สึกสนุกมากๆ แล้วก็เหมือนเป็นอีก way นึงละกัน ทุกคนก็อาจจะเห็นพี่แบบว่าแต่งตัวมาหลาย ๆ แบบแล้ว อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งละกันครับผมแล้วก็ทุกๆครั้งที่ได้ทำงาน MV แล้วก็ได้ทำงานกับทีมพี่ๆคนใหม่ๆอะไรอย่างงี้ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับพี่เน็ตหรือว่าจะเป็นพี่แนนสไตลิสต์หรือว่าอย่างพี่ไฮที่ก็เพิ่งทำงานด้วยกันครั้งแรกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทุกๆครั้งมันให้ความรู้สึกสนุกแล้วก็ให้ความตื่นเต้นมันเหมือนเป็นแบบว่า inspiration ให้เราด้วยให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันยังมีอีกหลาย ๆ มิติเลยในวงการเพลงเนี่ยที่แบบเรายังอยากทำและเรายังอยากลงไปค้นหาด้วยครับ
ๆเหมือนแบบว่าเสนอความที่ให้เป็นของเรามากขึ้นใช่ไหมทั้งแบบว่าตัวเพลงหรือแบบคอนเซ็ปต์
หนูทำไม่เป็นพี่คือผู้กำกับเขาบังคับมันเป็นบทบาทอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ ตัวหนูเองแบบ หนูเรียบร้อยมาก
อ่าทุกคนเห็นด้วย
อะไรนะครับ
ชอบชุดไหนใน MV มาก
ชอบชุดไหนใน MV มากที่สุดเหรอครับ อาจจะเป็นชุดแรกมั้งครับที่แบบว่ามีแขนด้วยที่เป็นปีกแล้วก็จะมี CG ที่เป็นปีกด้วยครับผมก็รู้สึกว่าชุดนั้นก็ชอบที่สุดเพราะว่ามันเหมือนเป็นซีนเปิดมาแล้วก็เรารู้สึกว่าเปิดด้วยชุดนี้ด้วย dynamic เนี้ยมันทำให้แบบมันเหมือนเป็นการปู story ให้แบบคนรู้สึกแบบมากขึ้นเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
บิวกิ้นเขาแซวว่าการทำ MV เพลงนี้เป็นการทำเพลงของเศรษฐีนีท่านหนึ่ง
เศรษฐีนีท่านหนึ่งอยู่แถวดูไบ อ๋อ ก็ไม่ใช่เศรษฐีนีหรอกครับผมจะไปสู้แบบเจ้าสัวเขาได้ไงอ่ะ เขาแบบเป็นบ้านคนจีนเขาเป็นเจ้าสัวอย่างเงี้ยพี่จะไปสู้แล้วเขาได้
พระเอก MV ค่ะ พระเอก MV
เป็นน้องอีตันครับผมเป็นลูกพี่หมิวลลิตาครับก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับน้องอีตันแบบตามงานแฟชั่นโชว์ได้แบบเวลางานเดินแบบอะไรอย่างงี้ก็ได้เห็นน้องตลอดครับผมแล้วก็รู้สึกว่า character น้องเขาอ่ะก็ดูเหมาะกับสิ่งที่เราต้องการพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆตัวเพลงพี่ติดต่อน้องอีตันมาตั้งแต่ Fireboy แล้วครับผมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่าตอนนั้นน้องเขาก็คิวไม่ว่างพอมาตอนนี้ก็ได้โอกาสมีโอกาสไปเจอกันงานปาร์ตี้งานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองชวนดูแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยเขาสนใจนะอยากมาเล่นด้วยเราก็รู้สึกว่างั้นก็มาร่วมงานกันละกันครับ
แสดงว่าวางแผนไว้แล้วว่า เป็นตั้นสักเพลงหนึ่ง
ก็วางแผนมาแล้วครับผมก็น้องเขาก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อีกหนึ่งความพิเศษคือมีเสียงของคุณเจ้าสัว
เจ้าสัว
ในเพลงด้วยมีเสียงเจ้าสัวคนนั้น
เขาก็จะร้องแค่คำเดียวตอนแรกจะให้เขาร้องท่อนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่ให้ตังค์เขาเขาไม่ร้อง เขาก็เลยบอกว่าให้คำหนึ่งละกันเป็นของแถม
อยากรู้วิธีดีลเขามาค่ะยากไหมคะ
ยากมากครับพี่ต้องแบบว่าดีลผ่านผู้จัดการเขาเพราะเขามีผู้จัดการหลายคนมากแล้วก็แบบกว่าจะ contact ได้เนี่ยคือใช้เวลาประมาณเกือบ1 ปีครึ่ง
อันนี้พี่เชื่อได้พี่เชื่อได้เลยใช่ไหมคะ
เกือบ1 ปีครึ่ง จริงๆครับนี่คือเรื่องจริงเลย100%
จ่ายค่าตัวเป็นอะไรคะ
จ่ายค่าตัวเป็นอะไรจ่ายค่าตัวเป็นบิตคอยครับผม ไม่รู้แล้วงานจะตอบอะไรก็เขาก็มาร้องให้เนี่ยแหละครับติดต่อเขาไปบอกว่าเออมาร้องให้หน่อยได้ไหมแบบเหมือนท่อนเนี้ยแบบขาดคำเดียวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเสียงเขาก็น่าจะดูแบบว่าเป็นอะไรที่มันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบบ้าจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แอบถามที่เหมือนเราแบบว่า มีไปออกสัมภาษณ์มีความแบบ ไปเรื่อยไม่พอแบบขำสนุกทุกคนชอบมากยังไง
ครับ
เป็นเรายังไงบ้าง
ยัง ก็เวลาเรามาสัมภาษณ์ก็อยากจะให้มูดทุกคนแบบทุกๆคนสนุกเนี่ยแหละครับผมก็ไม่อยากให้ซีเรียสกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะซีเรียสก็ได้แต่ว่าถ้าเลือกได้ไม่ซีเรียส
แล้วกับพี่ณเดชน์
อะไรนะครับ
กับพี่ณเดชน์
พี่ณเดชน์พี่ก็ยังรอพี่ณเดชน์เสมอ
ล่าสุดที่บอกว่าอยากไปทานข้าวกับพี่เขาอันนี้จริงจังใช่ไหมคะ
ก็พูดเล่นๆเนี่ยแหละครับผมจริงๆก็แบบเหมือนเขาสัมภาษณ์มาว่าอยากได้แบบถ้าอยากร่วมงานแบบพระเอก MV เป็นใครอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าตัวพี่ณเดชน์เนี่ยพี่ติดตามมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มันจะมีช่วงที่ช่วงสมัยที่แบบกรุงเทพน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราก็จะมีโอกาสอยู่บ้านเยอะแล้วเราก็จะได้ดูละครแบบนางฟ้ากับพี่สายชลอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยรู้สึกว่าวันหนึ่งเราก็อยากจะเจอพี่สายชลของเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ครั้งนี้เหมือนได้คุยกันแล้ว
ได้คุยกันแล้วก็ดีใจครับผมตื่นเต้นเซอร์ไพรส์แบบเหมือนทีมเขาก็ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์เราด้วยให้แบบว่า ให้พี่ณเดชน์มาช่วยโปรโมทเพลงของพี่ด้วยครับ
ความพิเศษของเพลงนี้คือการ challenge เซ็กซี่มาก เราพูดถึง challenge หน่อย
Challenge เหรอครับผมก็จะเป็น challenge ก็ทุกคนก็ไปเล่นกันได้ใน TikTok นะครับผมก็จะมีเป็นท่าเต้นแบบเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักครับของท่อนฮุกก็ฝากทุกคนติดตามเพลงนี้ด้วยครับผมในทั้งในทุกๆแพลตฟอร์มเลยแล้วก็ไปทำ challenge ได้ใน TikTok ครับ
นิดนึงน้องเพิ่งกลับมาจากแฟชั่น
ครับ
วีค
ครับผมที่ Fashion Week ที่ปารีสครับ
ชุดเชิ้ต
ชุดก็เป็นชุดง่ายๆอีกแล้ว
ไม่มีคอนเซ็ปต์เลยชุดง่าย
เป็นชุดง่ายๆครับผมก็ ชุดนั้นจริงๆเป็นไม่ได้ตั้งใจเป็นแบบว่าเป็นแบบว่าความบังเอิญมากกว่าครับผมเพราะว่าตั้งแต่ที่เราไปเราก็ทำการเลือกชุดไปแล้วประมาณ 4-5 ลุคอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ เราก็รอไป fitting ที่นู่นเพราะว่าด้วยงานแฟชั่นโชว์เนี่ยมันก็หลายๆชุดอย่างเงี้ยทางแบรนด์เขาก็ต้องใช้ให้หลายๆคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็ ตอบค่อนข้างยากว่าเราจะมีชุดอะไรใส่บ้างหรือเราจะได้ชุดไหนบ้างแต่พอเราไปถึงแล้วก็เหมือนแบรนด์อะ select ตัวนี้มาให้ด้วยแบบว่าบอกว่าเป็น choice ให้แบบ you ลองดูไหมถ้า you ชอบก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีให้เลือกแบบว่าใน rack ก็จะมีประมาณแบบว่า4-5 ลุคอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พอ fitting ไป fitting มาแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยชุดนี้มันก็ดูแบบ ดูเหมาะกับ fashion week รอบนี้ด้วยเพราะว่าเราก็มาแบบว่าสีที่ค่อนข้างจะเป็นโทนแบบว่าโทน dark เยอะแล้วคราวนี้เรามาสีแดงบ้างเรามาแบบว่าในอีก way นึงบ้างมันก็สนุกดีมันก็ให้ อีกมิติแบบความรู้สึกในอีกมิติหนึ่งครับผม
เหมือนยิ่งไปพี่ยิ่งสนุกกับการทำงานด้านแฟชั่นใช่ไหมคะ
สนุกนะครับสนุกเหมือนทุกๆครั้งที่ไปก็เราก็ตื่นเต้นลุ้นทุกรอบอะไรอย่างเงี้ยครับบางครั้งเราไปเราก็ยังไม่มีชุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปนั่งลุ้นที่นู่นว่าเฮ้ยชุดจะเป็นยังไงบ้างหรือว่าเราจะได้ชุดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ทางทีมเราก็พยายามเตรียมตัวให้ได้มากที่สุดครับผมให้ทุกๆอย่างมันออกมา perfect ที่สุดครับ
มีไหมที่แบบโอ้โหชุดมาเยอะแล้วเราอยากใส่ทุกชุดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีตัดอกตัดใจใดๆบ้างไหม
ก็เราก็ใช้วิธีแบบว่าทุกๆครั้งที่เรา fitting ใช่ไหมครับผมก็จะเอาตากล้องเราก็จะถ่ายรูปชุดเปรียบเทียบกันเลยว่าจริงๆแล้วแบบ มันเหมาะกับชุดไหน location สถานที่จัดงานคือที่ไหนวันนั้นอากาศเป็นยังไงเราแบบเราไหวไหมถ้าอันนี้แบบ มันเราจะหนาวหรือเปล่าแล้วเราจะ carry อยู่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะมีแบบ element หลายๆอย่างที่เราก็ต้องแบบว่าเตรียมตัวไปด้วยครับ
ตอนนี้เราเริ่มชินแล้วยังคะแบบไปต่างประเทศแฟนๆมาแบบรอมันล้อมตะโกนเรียกอย่างเงี้ย
ดีใจค่ะยังไม่ชินเหมือนกันทุกๆครั้งที่ไปก็ยังตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นเหมือนกันครับผมบางครั้งก็ไปก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยเราจะมีแฟนๆที่นี่หรอเราจะมาเจอแฟนๆที่ประเทศนี้หรออะไรเงี้ยแต่ทุกๆครั้งที่ไปทุกคนก็ให้การ support อย่างดีมากครับแล้วก็ทุกๆครั้งที่ไปก็รู้สึกว่าเออเราประทับใจกับทุกๆ moment ที่เขามีให้เราทุกๆแรง support ที่เขามีให้พี
ฝากนะคะฝากเลยค่ะฝากผลงาน
ได้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับเป็นซิงเกิลใหม่เพิ่งปล่อยไปเลยนะครับเมื่อวานนะครับกับซิงเกิลเสนอตัวนะครับผมสามารถฟังเพลงนี้ได้ที่ แป๊บนึงครับจะเลอ กินโค้ก ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเสนอตัวนะครับผมซิงเกิลใหม่ดู MV ได้แล้วที่ YouTube Channel PP Krit Entertainment นะครับผมแล้วก็สามารถฟังเพลงนี้ได้ที่ Streaming ทุกช่องทางครับและอย่าลืมไปเล่น Challenge ใน TikTok ครับ
เราอยาก challenge
เอา challenge สักนิดนึงไหม
Challenge ยังไงอ่ะมันแบบมันจะ เจ็บข่าวอันนี้มันบังไงถ้าไม่บังเต้นแล้ว
เดี๋ยว
อ่ะ ตกซน ไปดู challenge ใน TikTok ก็ได้ครับผมอยากให้ทุกคนไปเล่นกันครับเพราะว่าเพลงนี้คือทางตัวพีเองแล้วก็ทีมงานตั้งใจกันมากๆโปรเจกต์นี้เราคิดกันมาแล้วเราก็ร่วม develop กันมาหลายๆอย่างเนี่ยใช้เวลาเกือบครึ่งปีเลยครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ อินเสิร์ตก่อนนิดนึงเนาะ